วิธีอัดหน้าจอสอนด้วย Canva ให้เราไปที่ วิดีโอนะครับ จากนั้นก็เลือกขนาดของวิดีโอ ตรงนี้นะครับให้เรากดอัปโหลด แล้วก็ กด Record Yourself แล้วเราก็เลือกตรง Record Record a Talking Head เราก็จะเห็น กล้องนะครับ อยู่ตรงนี้ ณ ตรงนี้คือเราอัดหน้าจอ อัดกล้องอย่างเดียวนะครับ ถ้ากดบันทึกตรงนี้ แต่ถ้าเราจะกด แต่ถ้าเราอยากจะอัดหน้าจอนะฮะ ให้เรากดที่สกรีนนะครับ แล้วก็เลือกหน้าต่าง หรือเลือกเป็นแท็บ หรือเลือกเป็นทั้งหน้าจอ เลือกได้สามอย่างนะครับ ในที่นี้ผมเลือกทางหน้าจอ ถ้าเรากดที่สกรีนอย่างเดียวเราก็จะได้ เป็นสกรีนอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเรากดตรงนี้ มันจะมีทั้งสกรีนแล้วก็กล้องด้วย ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอากล้องไหน นะฮะ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็ กด Record ได้เลยนะครับ นี่นะครับ กด Record ได้เลย พอละตรงนี้เราก็พูดไปนะครับ สอนไปนะฮะ หลังจากที่เราอัดเสร็จปุ๊บ เราก็ กด Done นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด Save and Exit ได้เลย นี่ พอละตรงนี้เราก็พูดไปนะครับ สอนไปนะฮะ อ่า ตอนนี้ ไอตัวหน้าจอ ที่เราอัดได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน ตัวที่เป็น Talking Head นะครับ ก็จะอยู่ที่นี่สลับ ซ้ายขวาได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเรียงลำดับมันได้ครับ เอา Talking Head ให้อยู่ข้างบนก็ได้เช่นกัน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ